Mastering คืออะไร การทำ Mastering ทำอะไรบ้าง แล้วมันคืออะไรนะครับ ลองมาหาความหมายนะครับ ไปที่เว็บ izotope.com นะครับ มีเขาเขียนนิยามไว้สั้นๆนะครับ What is audio mastering? Mastering เป็นfinal stage นะครับ ของงานproduction ก็คือเป็นขั้นตอนสุดท้ายของงาน audio นะครับ เป็นการ เพิ่มประสิทธิภาพของเพลงโดยรวมนะครับ หรือ ทำให้มีความ ต่อเนื่องกันในทั้งอัลบั้มนะครับ เพื่อเตรียม ออกสู่ ช่องทาง สื่อต่างๆนะครับ แพลตฟอร์มต่างๆ What does mastering a song mean นะครับ Mastering เพลงคือ เขาเขียนไว้ว่า เป็นงานขั้นสุดท้ายนะครับ หลังจาก mix เพลงมาแล้ว คือการ ยกระดับหรือเพิ่ม character ของเพลงนะครับ รวมไปถึง การปรับแต่งความดัง การ ปรับ stereo image นะครับ การฟังเสียง click pop ว่ามันมีไหม ถ้ามีก็ตัดออกนะครับ และผลสุดท้ายผลลัพธ์ของงาน Mastering คือ ได้เสียงที่มันสะอาดขึ้นนะครับ clean มีประสิทธิภาพเพิ่มขึ้นนะครับ ในเรื่องของพวก Dynamic ต่างๆนะครับ แล้วก็พร้อมที่จะ ออกสู่ format ในระบบต่างๆนะครับ นี่แหละครับคือ Mastering เดี๋ยวลองมาถามChatGPT ดูบ้างครับ Audio Mastering คืออะไรนะครับ รอสักครู่นะครับ ก็กำลังตอบอยู่นะครับ ChatGPT Audio Mastering เป็นกระบวนการที่ใช้เทคนิคและเครื่องมือต่างๆ เพื่อ ปรับแต่งและปรับปรุงคุณภาพของไฟล์เสียง เพื่อให้มีคุณภาพที่ดีที่สุด โดยใช้ฮาร์ดแวร์ซอฟต์แวร์ต่างๆ เช่น Equalization Compression Limiting และอื่นๆ เพื่อให้ไฟล์เสียงสามารถสอดคล้องกับมาตรฐานเสียงที่กำหนดไว้ เช่น CD Vinyl Digital Distribution นอกจากนี้ Audio Mastering ยังช่วยเสียงดังและสมดุลกันในแต่ละเพลง และยังช่วยปรับแต่งระดับความดังของเพลง ให้ตรงกับแนวเพลงเพื่อให้เสียงไม่ต่างกันไปจากแนวคิดต้นฉบับของศิลปินหรือโปรดิวเซอร์ โดยงาน Audio Mastering เป็นงานที่จำเป็นสำหรับการจัดวางเพลงในแผ่นซีดีหรือสตรีมมิ่งออนไลน์ เพื่อให้ผลิตภัณฑ์เสียงนั้นมีคุณภาพที่ดีที่สุด เมื่อเปิดฟังเสียงด้วยอุปกรณ์ต่างๆ ตอบมาค่อนข้างยาวนะครับสำหรับ ChatGPT นี่นะครับ คือความหมายของการทำ Mastering นะครับ ถ้าเพื่อนๆ สงสัยอะไรคอมเมนต์มาได้ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ